วันนี้ครับก็จะมาบอกเล่าในเรื่องแผ่นดินไหว ความหมาย ความอันตราย แล้วก็ขั้นตอนปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุนะครับ เราต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าแผ่นดินไหวนั้นมันก็คือการสั่นสะเทือนของแผ่นดิน ซึ่งปรากฏการณ์ เนี้ยมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนตัวอย่างฉับพลันของเปลือกโลกนะครับ สาเหตุหลักมันก็มาจาก พลังงานความร้อนภายในโลกที่ทำให้เกิดแรงเครียดสะสมนะฮะ แล้วก็เมื่อแรงเครียดสะสม นี้เพิ่มขึ้นจนถึงจุดที่เปลือกโลกแตกหักก็จะทำให้เกิดแผ่นดินไหวนะครับ แผ่นดินไหวนั้นก็มักจะปรากฏ นะครับ บริเวณขอบของแผ่นเปลือกโลก เนื่องจากว่าชั้นหินหนืดที่อยู่ใต้เปลือกโลกนั้น นะครับที่ได้รับพลังงานความร้อนจากแกนโลกแล้วก็ลอยตัวขึ้นมา ก็ทำให้เกิดการเคลื่อนที่นะครับของแผ่นเปลือกโลกในทิศทางต่างๆนะครับ หรือ Tectonic Quakes นะครับ กระบวนการนี้ก็สะสมพลังงานไว้ภายในเปลือกโลก เมื่อพลังงานที่สะสมถูกปลดปล่อยผ่านรอยเลื่อน ใต้เปลือกโลกนะครับ แรงกดดันนี้ก็มากขึ้นก็ทำให้เกิดการเคลื่อนตัวฉับพลันของรอยเลื่อน ก็ส่งผลทำให้เกิดแผ่นดินไหวนะครับบางกรณีแผ่นดินไหวก็อาจจะเกิดขึ้น จากกิจกรรมของภูเขาไฟนะครับหรือ Volcanic Quake นะครับ โดยเฉพาะ หากรอยเลื่อนอยู่ใกล้กับประเทศใดประเทศนั้นก็มักจะมีความเสี่ยงต่อแผ่นดินไหวสูงครับ ทีนี้ก็มากล่าวถึงขนาดและความรุนแรงของแผ่นดินไหวครับก็คือปริมาณพลังงานที่ถูกปล่อยออกมาจากศูนย์กลางแผ่นดินไหว ซึ่งสามารถวัดค่าได้โดยการตรวจจับ คลื่นแผ่นดินไหวผ่านเครื่องมือตรวจ วัดแผ่นดินไหวครับแล้วก็นำค่าความสูงของคลื่นมาคำนวณเพื่อหาขนาดก็ มีหน่วยเป็นริกเตอร์ครับ ทีนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่า แต่ละ ริกเตอร์นั้นมีความรุนแรงยังไงบ้างครับ อันดับแรกนะครับ คือ 1-2.9 ริกเตอร์ก็ทำให้เกิดการสั่นไหวเล็กน้อยผู้คนก็เริ่มรู้สึกถึงการสั่นไหววิงเวียนศีรษะนะครับ แล้วต่อมาถ้าเป็น 3-3.9 ริกเตอร์ก็เกิดอาการสั่นไหวเล็กน้อย ผู้ที่อยู่ในอาคารก็รู้สึกเหมือนรถไฟวิ่งผ่านครับ แล้วทีเนี้ย 4-4.9 ริกเตอร์นั้นนะครับก็ทำให้เกิดการสั่นไหวปานกลาง ผู้ที่อาศัยอยู่ภายในแล้วก็ภายนอกของอาคารรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนครับวัตถุก็ห้อยแขวนแกว่งไกวนะครับ ทีนี้ถ้าเป็น 5-5.9 ริกเตอร์นะครับทำให้เกิดการสั่นไหวรุนแรงบริเวณกว้าง เครื่องเรือนแล้วก็วัตถุมีการเคลื่อนที่นะครับ 6-6.9 ริกเตอร์เนี่ยก็ทำให้เกิดการสั่นไหวรุนแรงมากอาคารก็เริ่มเสียหายแล้วก็พังทลาย แล้วถ้า 7 ริกเตอร์ขึ้นไปครับก็เกิดการสั่นไหวร้ายแรง อาคารและสิ่งก่อสร้างได้รับความเสียหายอย่างมากแผ่นดินแยก วัตถุที่อยู่บนพื้นถูกเหวี่ยงกระเด็น ทีนี้ครับพื้นที่เสี่ยงภัยแผ่นดินไหวในประเทศไทยสำหรับประเทศไทยนั้นการเกิดแผ่นดินไหวส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นอยู่2ปัจจัยหลัก ปัจจัยแรกครับก็คือแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่มีแหล่งกำเนิด จากภายนอกประเทศนะครับ ซึ่งแรงสั่นสะเทือนก็สามารถส่งผลกระทบมาถึงประเทศไทยโดยมีแหล่งกำเนิดจากบริเวณตอนใต้ของประเทศจีนพม่าลาว แล้วก็ทะเลอันดามันและก็ตอนเหนือของเกาะสุมาตรานะครับ ซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดแรงสั่นไหวในบริเวณภาคเหนือภาคใต้ ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคตะวันตก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงกรุงเทพมหานครครับ แล้วต่อมาครับแผ่นดินไหวที่เกิดจากแนวรอยเลื่อนที่ยังสามารถเคลื่อนตัวได้ แนวรอยเลื่อนที่ยังสามารถเคลื่อนตัวได้นะครับ ที่ยังมีพลังในประเทศไทยก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันตกเช่น รอยเลื่อนเชียงแสนรอยเลื่อนแม่ทารอยเลื่อนแพร่รอยเลื่อนเถิน รอยเลื่อนเมยอุทัยธานีรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์รอยเลื่อนเจดีย์3องค์รอยเลื่อนของมารุยเป็นต้นครับ แล้วทีนี้ พื้นที่เสี่ยงภัย ในประเทศไทยก็จะมีภาคเหนือ ภาคตะวันตกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็กรุงเทพปริมณฑลก็เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยเหมือนกันนะครับ ทีนี้ อันตรายจากแผ่นดินไหวแล้วก็อาคารถล่มนะครับ ทีนี้ถ้ามีขนาดตั้งแต่6ริกเตอร์ขึ้นไปก็อาจจะสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินอาคาร สิ่งก่อสร้างนะครับ และทีนี้อันตรายจากแผ่นดินไหวก็สามารถแบ่งได้นะครับ จากส่วนแรกก็คือ1ภัยจากการสั่นไหวของพื้นดินก็ทำให้เกิดการปรับตัวของดินในระดับที่แตกต่างกัน ทำให้เกิดดินถล่มโคลนถล่มหรือบางกรณีนะครับดินก็อาจจะกลายเป็นของเหลวส่งผลให้เกิดอาคารถล่ม ต่อมาภัยที่เกิดจากการยกตัวของแผ่นดินบริเวณรอยเลื่อนก็อาจทำให้โครงสร้างพื้นฐานเช่นถนนสะพานระบบสาธารณูปโภคเสียหาย ต่อมาคือภัยที่เกิดจากคลื่นใต้น้ำหรือสึนามิ ก็เกิดจากแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ใต้ทะเลหรือมหาสมุทรก็ทำให้เกิดคลื่นยักษ์ซัดฝั่งสร้างความเสียหายต่อชายฝั่งและก็พื้นที่ใกล้เคียง ต่อมาภัยที่เกิดจากอัคคีภัยหลังแผ่นดินไหวครับก็อาจจะทำให้ระบบแก๊สสายไฟฟ้าเสียหาย ส่งผลให้เกิดเพลิงไหม้รุนแรงหลังแผ่นดินไหว ทีนี้นะครับขั้นตอนการเตรียมปฏิบัติขณะเกิดแผ่นดินไหวแล้วก็อาคารถล่ม ก็มีดังนี้ครับ สิ่งที่สำคัญก็คือ 1. ต้องเตรียมการของ ผู้อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยง อันดับแรกคือการตั้งสตินะครับ ไม่ตกใจนะครับ พยายามควบคุมสตินะครับหากอยู่ในบ้านให้ยืนหรือนั่งหมอบในจุดที่มีโครงสร้างแข็งแรงสามารถรองรับน้ำหนักได้เช่นใต้โต๊ะหรือเตียงที่แข็งแรง หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ประตูหน้าต่างสายไฟอุปกรณ์ไฟฟ้าและสิ่งของที่แขวนอยู่เนื่องจากอาจจะตกลงมาได้ ต่อมาคือการตัดแหล่งพลังงานได้แก่ปิดสวิตช์ไฟฟ้าปิดวาล์วน้ำแก๊สหุงต้มให้เรียบร้อย หากอยู่ในอาคารสูงครับระวังสิ่งของที่อยู่ในที่สูงตกลงมา ให้ออกจากอาคารอย่างรวดเร็ว ใช้บันไดหนีไฟห้ามใช้ลิฟต์ หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้เสาไฟฟ้ากำแพงหรือสิ่งที่อาจล้มทับ หากออกไปที่โล่งแจ้งได้ก็ให้รีบไปยังพื้นที่ปลอดภัย ถ้าอยู่ในรถนะครับจอดรถในที่ปลอดภัยแล้วก็อยู่ภายในรถจนกว่าการสั่นสะเทือนจะหยุด ต่อมาหากอยู่บริเวณชายหาดก็ให้รีบออกจากชายฝั่งให้มากที่สุดนะครับเนื่องจากอาจจะเกิดคลื่นสึนามิได้ หลีกเลี่ยงการใช้ประกายไฟครับเช่นห้ามใช้เทียนจุดไฟหรือทำให้เกิดเปลวไฟเพราะว่าบางทีอาจจะมีแก๊สรั่วซึ่งอาจจะก่อให้เกิดเพลิงไหม้หรือระเบิดได้ และที่ขาดไม่ได้ครับติดตามเหตุการณ์คำเตือนของทางราชการนะครับ ปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดไม่ตื่นตระหนกแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการอพยพไปยังที่ปลอดภัย จัดเตรียมสิ่งของจำเป็นเช่นอาหารเครื่องดื่ม ยารักษาโรคเอกสารสำคัญแล้วก็พวก ไฟฉายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วต่อมาครับถ้าเป็นส่วนท้องถิ่นนะครับเขามีการปฏิบัติยังไงบ้างครับหลักๆก็รายงานสถานการณ์จัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจ แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือประชาชนสำรวจอาคารเสียหายจัดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ โดยเฉพาะควบคุมพื้นที่การได้รับความเสียหายแล้วก็ป้องกันการลักขโมยรักษาทรัพย์สิน อพยพประชาชนไปยังพื้นที่ปลอดภัยนะครับแจ้งเตือนประชาชน รวบรวมข้อมูลนะครับ ความเสียหายนะครับซึ่งในส่วนตำรวจที่ปฏิบัติหลักๆก็คือเรื่องการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแล้วก็ วางแผนร่วมบูรณาการการปฏิบัติในเรื่องการ เพื่อป้องกันความปลอดภัยแล้วก็ชีวิตทรัพย์สินนะครับ ขั้นตอนการปฏิบัติหลังแผ่นดินไหวก็เรื่องสำรวจความเสียหายจัดตั้ง ที่พักพิงชั่วคราวนะครับ ปัจจัยยังชีพซ่อมแซมนะครับแล้วก็ ประสานเรื่องการสนับสนุนเพิ่มเติม และที่ขาดไม่ได้ครับหลังการ ประสบภัยการเยียวยาฟื้นฟูจิตใจนะครับการรักษาพยาบาลก็คือเป็น จุดที่สำคัญนะครับ โดยเฉพาะเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องฟื้นฟูจิตใจนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่าทางราชการพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่และทั่วถึงครับตรงนี้ก็เป็นหลักการเบื้องต้นในการบอกเล่าครับก็เป็นการถอดสาระน่ารู้สั้นๆมาบอกเล่าเกี่ยวกับสาธารณภัยโดยเฉพาะเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมานะครับเรามีสติแล้วก็รับมือไปกับมันไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ